สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้จะมาถ่ายน้องแมวฝากนะคะ ฝาก FC ทุกท่าน เอาเล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรกวางทอง นี่ค่ะ เจ้ากวางทอง น่ารักทะเลนทะเลนนอนลงลูกนอนลง นอนลงเดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ ดูเจ้ากวางทอง ดูเจ้ากวางทองพี่น้องน่าฮักน่าฮักค่ะ ทำอะไรลูกทำอะไร ไหนไหนเจ้ากวางทอง เอานอนด้วยนอนเรานอนเราก็นอนเหมือนกัน เนี่ยเราก็เป็นเจ้าทองกราวค่ะ ทองกราว ทองกราวกับน้องกวางทองนั่งเล่นกัน ทำอะไรครับผม สวัสดี FC ครับ สวัสดี FC ครับ นอนลงนอนลงนอนลง เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้ ถ่ายวิดีโอให้นอนลงครับ นอนลง อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ นี่ค่ะเจ้าทองกราวทองกราว นอนอย่าไปต้องมานอนตักแม่เลย นี่ก็โทษนะคะโทษโทษ นี่ ใครเนี่ยใครเนี่ยหืมใครเนี่ย เจ้ากวาง เจ้ากวางลูกแม่โอ้น่ารักเนาะ น่ารักน่าชังพี่น้องเบิ้ง น่าฮักน่าฮักค่ะ กวางทอง กวางทองทำอะไรลูก กวางทองน้อง ทองกราว อืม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 คันเหี่ยวค่ะพี่น้องเฮ้ย ไหนทำไมน่ารักจังเลยลูกใคร โอ้นอนลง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 หนูจะทำอะไรลูกหนูจะทำอะไร นอนลงเลยนี่แหละนอนด้วยกันเนี่ย นอนนอนด้วยกันเนี่ย นอนด้วยกันเนี่ยทำอะไรเนี่ย ไปไหนไปไหนไปไหน จะไปไหนครับ นอนลง ดื้ออะไรพี่น้องไปแล้ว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  ตามไปดูตามไปดู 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 ไป อืม อะนอนลงนอนลงนอนลงเดี๋ยวแม่ถ่ายรูป อย่าเล่นสายไฟอย่าเล่นสายไฟ หนูชื่อกวางทองค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครูพันธุ์ ตุลากัน แล้วก็ คุณพ่องามชมชื่นนะคะเด้อ อาทิตย์นี้ครูพันธุ์ไม่ได้กลับบ้านชัยภูมิค่ะ พอดีมื้อนี้จัดประชุม PLC ค่ะ ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนาวิชาชีพแบบ PLC ค่ะ ครูพันธุ์เลยไม่ได้กลับบ้านค่ะ เพราะว่ามันมีเวลาวันอาทิตย์มื้อเดียวมื้ออื่นน่ะค่ะ มื้อนี้ครูพันธุ์ติดงาน เลยไม่ได้กลับเลยครับ ถ่ายรูปน้องแมวมาฝากครับ เลยไม่ได้ไปไร่นาสวนผสมเลย สวัสดีครับผม นอนลงครับ นอนลง รู้อะไรไหม ดึงดึงดึง ดึงดึง ถึงจำจี้มะเขือเปราะ แล้วกระเทาะหน้าแว่น พะเรืออกแอ่น แล้วกระเทาะท้องกลุ่ม สาวๆหนุ่มๆ อาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัด แป้งไหนขัด เอากระจกไม้ส่อง เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้อง อู้ ดูดูดู ดูกัดมือคน ดูดูดู หันหน้ามาสิ นี่ค่ะพี่น้อง ดูสิ ดูสิ โอ้ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย น่ารักน่าชัง น่าเกลียดน่าชังมากค่ะ ไปไหนลูก ไม่ให้ไป ลองดู ลองดู นั่น มองดู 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 กวางทอง น้องทองกวาว กวางทอง น้องทองกวาว เอา เกาคาง เกาคางให้ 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 มักหลาย เกาคางให้พี่น้อง เกาคาง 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 ใครเนี่ย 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 น่ารักค่ะพี่น้องมึง โอ้ นอนลง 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 คันแข้ว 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 มันแข้ว แมวเอ๋ย แมวเมียว จึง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  เอานอนลง นอนลง เป็นเพื่อนกันสองคนเลย ทองกวาวกับกวางทองนี่แหละ เอานอนลง นอนลง เอา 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 ขันแข้ว เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 น่ารักมากเลยค่ะ เจ้ากวางทอง เจ้ากวางทอง นอนลง ไปไหนลูก ไปไหน ไม่เอา ไม่เอา ไม่ไป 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 ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว ดึง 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 นัก นัก กุมพันธ์ก็เจ็บคอหมดแล้ว ดู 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 ดูพี่ไซขนให้น้อง พี่ทำความสะอาดขนให้น้องเหรอ โอ้ย โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ โอ้ย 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 เดี๋ยวคุณพันธุ์จะถ่ายให้ดู นอนลงครับ นอนลง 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 เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง จึง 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 น่ารัก น่ารัก นี่ กวางทอง กวางทองนะคะเด้อตัวนี้ ดู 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 <laughs> สวัสดีครับ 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 ผมชื่อกวางทองครับ กวางทองกับ ทองกราวค่ะ สวัสดีครับ เอาน้องกับพี่เล่นด้วยกัน ตึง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 แต่ตึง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  นี่ค่ะนะ พี่กับน้องดูแลกัน เอานอนลงนอนลง นอนลง เนี่ยนอนลงให้ FC ดูเนี่ย <laughs> ดื้ออะไรค่ะ ดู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  ไปกินนมไอ้เลยบ้าเนี่ย ไปกินนมพี่ได้ไงลูกพี่เป็นผู้ชาย ทองกวาว ดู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  ทองกวาวทำอะไรพี่เนี่ย <laughs> แกล้งพี่ ไปกัดนมพี่ได้ไงเนี่ย ทองกวาวครับเอากวางทองครับจะไปกัดอะไรพี่เขานะ ไปแกล้งพี่เขาทำไมไอ้หน้าทะเลน ไอ้หน้าทะเลนไอ้หน้าทะเลนไอ้หน้าทะเลน <laughs> ขันเขียว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปกัดนมพี่หรือเปล่า พี่เป็นผู้ชาย เอา หนูทำอะไรพี่เขาพี่เขาเป็นผู้ชาย เอา ก็พี่เขาเป็นผู้ชายหนูไม่มีนมหรอก หนูทำไมเป็นคนแบบเนี้ย ทองกวาวกาวทอง กวางทองกวางทองพี่เขาเป็นผู้ชายไอ้ ดูสิดูหน้าคนไปดูดนมพี่เขาสิ ดื้อที่สุดโอ้ยโทษค่ะโทษ เอา ทำอะไรเนี่ย มันดื้ออะไรเนี่ย ไปหาดูดนมเขาใส่เลย เอ๊ะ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  ใครอยู่ตรงนี้เอ๊ะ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  ใครอยู่ตรงนี้ หมีทองไปแล้วค่ะไปแล้วไปกินข้าวอีกแล้วไปกินข้าวอีกแล้ว มา เอามากินตรงนี้ มากินตรงนี้ อ่ะ มากินข้าวอีกแล้วพี่น้อง อันนี้คือเจ้ากวางทองนะคะเด้อ เจ้ากวางทอง ขยับมาอีก ขยับมาอีก มา ขยับมาอีกนะ ถ่ายรูปเจ้ากวางทองกินข้าวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดื้อดื้อหรอก สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม หิวข้าวเหรอลูก ป๊าด หิวข้าวจัดพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ FC มากนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ กินข้าว นี่คือเจ้ากวางทองนะคะ กินข้าวอยู่เนี่ย อร่อยไหมลูก อร่อยใหญ่เลย หิวข้าว ขอบคุณ FC มากนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ก็จะนำเสนอในเรื่องของเทคนิคการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง การจักสานตะกร้าค่ะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตของแมวค่ะ น้องแมว น้องแมวน่ารักนี่แหละค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ กินเอา กินเอา ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นเลย เจ้ากวางทองด้วยค่ะ เจ้ากวาง กินเอา กินเอาเลย ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ